เด็กหญิง นิยาย
ล่าแค้นฉบับนางมาร บทที่ 44 ว่ากันตามหลักเหตุผล สตรีที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของบุรุษที่ได้ชื่อว่าสุภาพอ่อนโยน ย่อมต้องบังเกิดความตื่นกลัว ร่างสั่นสะท้าน ราวลูกนกหวาดเกาทัณฑ์ ทรุดตัวลงไปคุกเข่าขอร้องชีวิต ไหนเลยจะสงบนิ่งอย่างหลิวหมิงยวนก่อนหน้าที่หลิวหมิงยวนจะมา อู่ซั่วหยางได้สั่งให้เฉาเฉียนขับไล่คนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องออกไปหมดแล้ว สถานการณ์ของนางยามนี้จึงไม่ต่างจากปลาบนเขียง เฝ้ารอเวลาให้เขาลงมือแล่เนื้อเถือหนังเล่นตามใจ นิสัยอวดดีของหลิวหมิงยวนปลุกสัญชาตญาณการเอาชนะในตัวอู่ซั่วหยาง เขาไม่เชื่อว่านางจะอดทนต่อความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ สุดท้ายต้องอ้อนวอนขอความเมตตาจากเขา โทษเขาไม่ได้ สัตว์เลี้ยงพยศต้องใช้กำลังในการกำราบ กลิ่นอายคุกคามบีบคั้นรุนแรง เสียจนทำให้คนหายใจไม่ออก ทว่าอู่ซั่วหยางประเมินหลิวหมิงยวนต่ำเกินไป คนมีความแค้นลึกล้ำอย่างนาง ต่อให้ความตายมาอยู่เบื้องหน้า ลมหายใจสุดท้ายก็ไม่มีวันขอร้องอ้อนวอนศัตรู หลิวหมิงยวนกำชายกระโปรงแน่น กัดริมฝีปากล่างจนได้กลิ่นคาวเลือด นึกแค้นใจที่มาเจออู่ซั่วหยางในวัง หากเป็นนอกวัง เวลานี้นางคงชักมีดสั้นที่พกติดตัวออกมาแทงเขาไปแล้ว ลากศัตรูลงนรกได้ ต่อให้ต้องตายตามก็ไม่เสียใจ น่าเสียดายที่ในวังเข้มงวดเรื่องการพกอาวุธเข้าวัง กระทั่งแม่ทัพผู้มีความดีความชอบยังต้องปลดอาวุธทิ้งไว้หน้าประตูวัง มีหรือที่นางจะได้รับการยกเว้น นึกถึงอาวุธที่สามารถทำร้ายคนได้ บนตัวนางไม่ใช่ไม่มีเสียทีเดียว เครื่องประดับชิ้นเดียวบนศีรษะ หากเลือกแทงถูกจุด แม้ไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บสาหัส นี่คือของแทนใจที่ซ่งเทียนเหิงมอบให้ นางจะตัดใจให้มันแปดเปื้อนเลือดสกปรกของคนชั่วช้า อย่างอู่ซั่วหยางได้อย่างไร ดวงตาแดงก่ำเกิดจากความเครียดแค้น ระคนโกรธเกรี้ยวปิดลง วันเวลาหมุนวนหวนคืนสู่อดีต นางคือพระชายาชินอ๋อง ส่วนเขาคือพระสวามีของนาง ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน เขาจะบีบปลายคางนางเช่นนี้ จากนั้นตะคอกเสียงเย็น หลิวหมิงยวนตำแหน่งพระชายาชินอ๋องข้าให้เจ้าได้ก็สามารถเอาคืนได้เช่นกันเป็นถึงชายาเอกไม่มีปัญญาจัดการเรือนหลังให้เรียบร้อย ข้าแต่งเจ้าเข้ามานับมีประโยชน์อะไรอย่าทำตัวเป็นกระสอบหญ้าฟางเพราะจุดจบของมันคือกองขยะข้างทางหากอยู่ที่นี่แล้วไม่มีความสุขจะกลับบ้านเดิมข้าไม่ว่าถึงอย่างไรจวนชินอ๋องแห่งนี้มีหรือไม่มีเจ้าก็ไม่ต่างกัน ท่านอ๋องหม่อมฉันแต่งให้พระองค์แล้วชั่วชีวิตถือเป็นคนของจวนชินอ๋องจะกลับบ้านเดิมได้อย่างไรถ้าให้คนอื่นล่วงรู้หม่อมฉันไม่กลายเป็นที่ขบขันหรือ รู้ว่ากลับไม่ได้ก็จงลดความหยิ่งผยองของเจ้าลงจวนชินอ๋องของข้าชุบเลี้ยงแต่คนสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ใช่สตรีร้ายกาจที่วันๆเอาแต่อิจฉาริษยาเที่ยวระรานผู้อื่นเพราะความหึงหวงไปทั่ว เป็นพวกนางที่คิดแย่งชิงความรักของท่านอ๋องไปจากหม่อมฉันเป็นพวกนางมายั่วยุหม่อมฉันก่อน สามภรรยาสี่อนุเจ้ารับไม่ได้ก็ไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งพระชายาเอกสตรีที่ล่วงละเมิดเจ็ดขับข้าไม่จำเป็นต้องบอกกระมังว่าสุดท้ายต้องเจอกับอะไร ท่านอ๋องสมรสพระราชทานมิอาจหย่าร้าง วันใดที่ข้าได้กุมอำนาจสูงสุดความต้องการของข้าผู้ใดไม่กลัวตายกล้าทัดทานไม่เห็นด้วย ท่านอ๋องไฉนพระองค์ถึงเปลี่ยนไปได้เพียงนี้คำสัญญาที่ว่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าทรงนำมันไปไว้ที่ใด แต่ไหนแต่ไรข้าก็เป็นเช่นนี้ เพียงเลือกไม่แสดงออกให้ผู้ใดได้เห็นเท่านั้นเจ้ามันสตรีโง่งมถึงได้หลงไหลภาพลักษณ์จอมปลอมที่ข้าสร้างขึ้น เดิมนางควรตาสว่างตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่น่าใจอ่อนให้กับคำหวานที่อู่ซั่วหยางนำมาง้องอนจนสุดท้ายก็คืนดีเสียทุกครั้งทันใดนั้นเสียงหัวเราะขบขันพลันดังขึ้นจากแผ่วเบาเป็นชัดเจนจากชัดเจนเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นบ้าคลั่งหลิวหมิงหยวนลืมตาพลึบสายตาของนางเสมือนเข็มแหลมที่ทำจากน้ำแข็งทิ่มแทงร่างอู่ซั่วหยางเสียจนเขาเผลอคายแรงมือริมฝีปากหลิวหมิงยวนผุดรอยยิ้มเย็นลืมสิ้นความเจ็บปวดบริเวณปลายคางรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดปัดมืออู่ซั่วหยางแหงนหน้าขึ้นฟ้าส่งเสียงหัวเราะเยาะหยัน อู่ซั่วหยางมองมือตนเองที่ถูกปัดทิ้งจากนั้นเลื่อนสายตาไปยังสตรีที่คล้ายเสียสติไปแล้วเบื้องหน้าอารมณ์หลากหลายคละเคล้าในดวงตาสีนิลไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นความแข็งกร้าวดุดันอ่อนลงสำนึกเสียใจที่อาจเป็นต้นเหตุให้หลิวหมิงหยวนคุ้มคลั่งนางไม่เหมือนสตรีอื่นก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าพละกำลังจะเหนือกว่าบุรุษเขาไม่ควรบีบคั้นนางมากเกินไป หยวนเอ๋ออย่าทำให้ข้าตกใจ เจ้าไม่พอใจอะไรก็พูดออกมา อย่าเป็นเช่นนี้ น้ำเสียงอู่ซั่วหยางอ่อนโยนเจือการร้องขอ ได้หรือไม่ หลิวหมิงยวนปัดมืออู่ซั่วหยางที่พยายามจะแตะต้องตน ใช้ปลายนิ้วเช็ดคราบน้ำตาบริเวณหางตา ซึ่งเกิดจากการหัวเราะมากเกินไป <laughs> ไม่พอใจอะไรก็พูดออกมา นางทวนคำพูดอู่ซั่วหยางเสียงเย็น แค่นเสียงย่อ มองอีกฝ่ายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หน้าขัน หน้าขันยิ่งนัก ชาติก่อนข่มขู่เรื่องหย่าร้าง ชาตินี้ข่มขู่เอาชีวิต อู่ซั่วหยาง เจ้าจะไม่ให้ข้าหัวเราะเจ้าได้อย่างไร คุณหนู จือหรานได้ยินเสียงหัวเราะไม่ปกติของคุณหนู จึงรีบลงจากรถมา ในใจร้อนรนกระวนกระวาย เนื่องจากไม่รู้ว่าคุณหนูเป็นอะไร ขณะจะสาวเท้าเข้าไปหา คุณหนูของนางกลับยกมือห้าม ส่งสายตาให้ยืนอยู่ที่เดิม ท่านอ๋อง ระหว่างเราสองคนไม่มีอะไรให้ต้องพูดคุย อยากฆ่าก็ฆ่า ไม่อยากฆ่าก็บอกคนของท่านอ๋องที่อยู่หลังกำแพง ให้ปล่อยตัวสารถีของหม่อมฉัน หม่อมฉันต้องการกลับบ้าน หลิวหมิงยวนเบี่ยงตัวออกจากกำแพง ไม่ยอมให้ตนเองตกอยู่ในสถานการณ์สิ้นไร้ทางถอยอีก ว่ากันถึงที่สุด อย่างมากก็แค่ตายอีกรอบ มีอะไรให้กลัวกัน เห็นหลิวหมิงยวนกลับมาสงบเยือกเย็นดังเดิม ความสับสนว้าวุ่นในใจอู่ซั่วหยางพลันผ่อนคลาย เขาไม่ถือสาคำท้าทายของนาง ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน ด้วยไม่อยากเห็นนางคุ้มคลั่งเฉกเช่นเมื่อครู่อีก ยวนเอ๋อสิ่งที่ซ่งเทียนเหิงให้เจ้า ข้าก็ให้ได้เช่นกัน เจ้าไม่ลองทบทวนเรื่องแต่งงานใหม่อีกครั้ง ตราบใดที่ยังไม่ผ่านพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน ทุกอย่างยังแก้ไขได้ทัน หลิวหมิงยวนแค่นเสียงขึ้นจมูก ถอยห่างอู่ซั่วหยางอย่างระแวดระวัง จนมาหยุดข้างกายจือหราน สิ่งที่ซ่งซื่อจือทำให้หม่อมฉัน ไม่ว่าท่านอ๋องหรือบุรุษใด ล้วนมิอาจทำได้ แต่งให้เขาคือเรื่องดีงามที่สุดในชีวิตหม่อมฉัน ใบหน้าอู่ซั่วหยางเปลี่ยนจากแดงเป็นดำ จากดำเป็นขาว จากขาวเป็นเขียว สลับหมุนเวียนตามแรงอารมณ์ ดวงตามุ่งร้ายฉายความไม่ยินยอม ขี้รอยยิ้มเย็นที่ใครเห็นเป็นต้องเหน็บหนาวถึงไขกระดูก ถ้าข้าอยากทำลายเรื่องดีงามของเจ้า เจ้าจะทำเช่นไร หลิวหมิงยวนไม่ได้ครั่นคร้ามต่อกลิ่นอายดำมืดที่อู่ซั่วหยางปล่อยออกมา คนอย่างเขาหากต้องการฆ่านางจริง ป่านนี้คงลงมือไปนานแล้ว ไม่มีเหตุผลให้ต้องรั้งรอถึงยามนี้ อีกอย่างบ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ฆ่าคนต้องชดใช้ ไหนเลยจะฆ่าแกงกันได้ง่ายดายราวผักปลา กษัตริย์ทำผิดต้องโทษเท่าสามัญ นับประสาอะไรกับเขาที่เป็นเพียงเชื้อพระวงศ์ ริมฝีปากเรียวบางเหยียดยิ้มนึกถึงถ้อยคำหนึ่งขึ้นมาได้เป็นถ้อยคำที่ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้วันนี้นางขอหยิบยืมมาพลิกแพลงเปลี่ยนคำพูดแสนธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธทิ่มแทงใจเขาให้เจ็บปวดไม่ต่างจากนางในอดีต นอกเสียจากท่านอ๋องได้กอบกุมอำนาจสูงสุดในแผ่นดินเรื่องดีงามของหม่อมฉันถึงจะถูกทำลายสมรสพระราชทานมีเพียงโอรสสวรรค์เท่านั้นที่ยกเลิกได้ความท้าทายเด่นชัดในดวงตาฉาบม่านน้ำแข็งซ่งเทียนเหิงประกาศตัวเป็นศัตรูกับอู่ซั่วหยางแล้วนางในฐานะว่าที่ภรรยาจะนิ่งเฉยได้อย่างไรย่อมต้องคอยตามส่งเสริมสามีคิดได้ดังนี้ประโยคสุดท้ายที่ทิ้งไว้จึงสุดแสนจะเลือดเย็นทำให้คนฟังแทบกระอักเลือดล้มทั้งยืนซึ่งท่านอ๋องมิใช่เสียงมโหรีอึกกระทึกสนั่นฟ้าสร้างความคึกคักคื้นเครงให้กับถนนสองฟากฝั่งขบวนรับเจ้าสาวเคลื่อนผ่านถนนใหญ่มุ่งหน้าสู่จวนหลิวโหบนท้องฟ้ามีปุยหิมะสีขาวสะอาดลอยอ้อยอิงให้ความรู้สึกคล้ายกลีบดอกไม้จากสวงสวรรค์โปรยปลายลงมาอวยพรซ่งเทียนเหิงในชุดแต่งงานสีแดงเพลิงนั่งองอาจสง่างามอยู่บนหลังม้าความหล่อเหลาแฝงอันตรายของชายหนุ่มบดบังความบิดเบี้ยวไม่ปราณีตของลวดลายบนชุดแต่งงานให้หม่นหมองจนไม่เป็นที่สังเกตเจ้าบ่าวหน้าหลงไหลถึงขั้นนี้ดีงามถึงขั้นนี้ส่องโคมหาทั่วแผ่นดินเกรงว่ามีเพียงไม่กี่คนฉะนั้นเป็นธรรมดาที่ผู้คนจะพากันอิจฉาเจ้าสาวสะใภ้ตระกูลซ่งหาได้เป็นกันง่ายไม่นอกเสียจากได้รับความรักจากบุรุษตระกูลซ่งจนหมดใจมิเช่นนั้นอย่าได้ถามหางานแต่งงานคิดถึงตรงจุดนี้ไม่มีสตรีใดไม่อยากรู้วิธีผูกมัดใจซ่งซื่อจือของคุณหนูรองตระกูลหลิวผู้ใดกล่าวว่าคนดีต้องคู่กับคนดีคนไม่ดีต้องคู่กับคนไม่ดีสำหรับซ่งเทียนเหิงหลิวหมิงหยวนไม่จำเป็นต้องดีงามเพราะความดีงามเขามีมากพอแล้วไม่ต้องการจากภรรยามาเพิ่มอีกที่เขาต้องการคือสีสันที่ทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่อซึ่งทั้งหมดอยู่ในตัวหลิวหมิงยวนสามีภรรยาใจเป็นหนึ่งต่างฝ่ายต่างเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กันและกันนั่นถึงจะเป็นคู่ที่สมบูรณ์เกี้ยวเจ้าสาวขนาด8คนหามวางลงหน้าประตูจวนหลิวโหซ่งเทียนเหิงพลิกตัวลงจากหลังม้าเดินเข้าไปทำตามขั้นตอนการรับตัวเจ้าสาวจากนั้นพานางกลับไปทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินที่จวนตนเองหลิวหมิงยวนนั่งอยู่ในเกี้ยวเจ้าสาวผ้าคลุมหน้าสีแดงลายนกยวนยางไม่ได้หนาทึบเสียจนมองอะไรไม่เห็นแผ่นหลังเหยียดตรงดุจลำไผ่ของบุรุษที่กำลังจะเป็นสามีของนางในอีกไม่กี่ชั่วยามข้างหน้าปรากฏให้เห็นเลือนรางริมฝีปากสีชาติขี้ยิ้มผ่านเคราะห์กรรมพัดพรากมาหนึ่งชาติในที่สุดก็จะได้อยู่ร่วมกันแล้ว ซ่งเทียนเหิงข้าจะเป็นภรรยาที่ดีของท่านไม่ทำให้ท่านรู้สึกผิดหวังที่ติดตามข้ามาในชาตินี้เกี้ยวเจ้าสาวถูกวางลงอย่างนุ่มนวลม่านแพรโปร่งถูกเลิกขึ้นหลิวหมิงหยวนเตรียมตัวลงจากเกี้ยวทว่ายังไม่ทันได้ขยับตัวร่างทั้งร่างพันลอยสูงขึ้นกลางอากาศนางเงยหน้าขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับที่ใบหน้าหล่อเหลาก้มลงมาสายตาของทั้งสองประสานผ่านผ้าคลุมหน้าแม้เคยผ่านพิธีแต่งงานมาแล้วชาติหนึ่งกระนั้นชาติก่อนอู่ซั่วหยางไม่ได้อุ้มหลิวหมิงหยวนลงจากเกี้ยวเหมือนซ่งเทียนเหิงท่ามกลางการจับจ้องของผู้คนมากมายดวงหน้างามภายใต้ผ้าคลุมหน้าจึงเห่อร้อนอย่างห้ามไม่อยู่ กอดข้าให้แน่นซ่งเทียนเหิงกระซิบคำพูดข้างหูเจ้าสาวหัวเราะแผ่วเบาแล้วเสริมอีกประโยค ตกลงไปข้าไม่รับผิดชอบนะเจ้าสาวทุบอกเจ้าบ่าวแก้อาการเขินชั่วครู่ถัดมาถึงค่อยยกสองแขนของคอเจ้าบ่าวอย่างเชื่อฟังหน้าโถงพิธีซ่งเทียนเหิงค่อยๆวางหลิวหมิงหยวนลงอย่างทนุถนอมเห็นนางยืนได้มั่นคงแล้วถึงค่อยถอยออกมาจูงมือนางก้าวข้ามกระถางไฟสู่โถงทำพิธีพิธีกราบไหว้ฟ้าดินเป็นไปอย่างราบรื่นหลิวหมิงยวนถูกส่งตัวเข้าห้องหอนั่งได้ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าหนักแน่นตามเข้ามา นางหลุบตาลงทำให้เห็นรองเท้าสีแดงของบุรุษผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวถูกคันช่างเลิกเปิดขึ้นทันทีที่ใบหน้างดงามของเจ้าสาวปรากฏทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบงันหลิวหมิงหยวนช้อนตาขึ้นเห็นซ่งเทียนเหิงกำลังยิ้มให้นางดวงตาอ่อนโยนของเขาเต็มไปด้วยความรักใคร่หลงไหลมองให้ลึกลงไปอีกคือความปรารถนาอันร้อนแรงที่ถูกกักเก็บมานานซ่งเทียนเหิงนั่งลงข้างกายหลิวหมิงยวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวรับสุรามงคลจากคนนำโชคสองแขนคล้องดื่มสุรามงคลตามด้วยการตัดปอยผมนำมาผูกรวมกันเสร็จสิ้นขั้นตอนในห้องหอคนนำโชคล่าถอยออกไปอย่างรู้หน้าที่ เหน็ดเหนื่อยตั้งแต่เช้าหูหยินคงหิวแล้วกระมังสามีจะให้คนยกสำรับอาหารมาให้หูหยินนั่งกินอยู่ในนี้ส่วนสามีจะออกไปต้อนรับแขกก่อนได้ยินซ่งเทียนเหิงเรียกหูหยินแทนตนเองว่าสามีหลิวหมิงหยวนรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าใดนักแต่ก็ยังพยักหน้าตอบรับความหวังดีของเขาวุ่นวายมาทั้งวันนางลืมกระทั่งเวลากินข้าวพอเขาพูดขึ้นมาท้องนางก็ร้องทันทีไม่รู้จักรักษาหน้าเจ้าของแม้แต่น้อยซ่งเทียนเหิงหัวเราะแล้วลุกขึ้นมองจือหรานที่ติดตามรับใช้ผู้เป็นนายจากบ้านเดิม ดูแลฮูหยินน้อยให้ดีกำชับเสร็จก้มตัวเข้าหาภรรยาที่นั่งตัวแข็งเกร็งอยู่บนเตียงใช้ปลายนิ้วเชยคางนางขึ้นไม่ใช่ฝันในที่สุดเขาก็ได้นางมาเป็นภรรยาซ่งเทียนเหิงสำลักความสุขทั้งที่ยังไม่ได้เข้าหอกระแอมไอสองทีส่งสายตาให้จือหรานหันหลังไปจากนั้นฉกฉวยเอาจุมพิษจากภรรยาอย่างไร้ยางอายหากไม่ติดขัดว่าอาจเป็นการเสียมารยาทต่อแขกเหรื่อที่มาร่วมงานเขาคงไม่คิดออกไปเรือนด้านหน้าจับภรรยาเข้าหอเสียให้รู้แล้วรู้รอดจุมพิษแรกเริ่มอ่อนหวานชวนเคลิบเคลิ้มไม่นานก็เพิ่มระดับขึ้นจนกลายเป็นเร่าร้อนเอาแต่ใจหลิวหมิงยวนยกมือแตะแผงอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามหัวสมองมึนงงเนื่องจากถูกซ่งเทียนเหิงมอมเมาจนสติกระเจิดกระเจิงจวบจนรู้สึกว่าตนเองกำลังจะขาดอากาศหายใจมือที่วางบนแผงอกสามีจึงขยุ้มสาบเสื้อของเขาส่งเสียงประท้วงในลำคอจวนซ่งหงอาณาเขตกว้างขวางเรือนชั้นหน้ากับเรือนชั้นในแบ่งแยกชัดเจนส่งผลให้เสียงดนตรีกับความคลึกครื้นของผู้คนถูกจำกัดอยู่แค่ส่วนหน้าบรรยากาศในห้องหอเงียบสงบเงียบชนิดที่ว่าจือหรานที่ยืนหันหลังก็ยังได้ยินเสียงจุมพิษของคุณหนูกับท่านเขยจนใบหน้าแดงก่ำ ซื่อจือท่านจะแสดงความรักกับภรรยาก็ควรให้ข้าออกไปก่อนหรือไม่ความไร้ยางอายของท่านดูท่าจะบรรลุถึงขั้นปรมาจารย์แล้วจือหรานค่อนขอดในใจซ่งเทียนเหิงทอดถอนจุมพิษอย่างแสนเสียดายเลือดในกายพลุ่งพล่านยามเห็นดวงตาเย้ายวนฉ่ำน้ำความหนาวเย็นถูกไฟปรารถนาในกายแผดเผาไปจนสิ้นไม่มีฤดูไหนเหมาะต่อการแต่งงานเท่าฤดูหนาวอีกแล้วความชั่วร้ายผุดขึ้นมาในห้วงความคิดทำให้ดวงตาร้อนแรงมีประกายเจ้าเล่ห์แอบแฝงอาศัยจังหวะที่หลิวหมิงหยวนยังไม่คืนสติกดริมฝีปากกับกีบปากบวมเจ่อซ้ำๆรอค่ะเสียงแหบพร่ากระซิบข้างหูหลังชิมความหอมหวานทั้งภายในและภายนอกของริมฝีปากภรรยาจนเป็นที่พอใจแล้วตั้งแต่ต้นจนจบหลิวหมิงยวนไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธซ่งเทียนเหิงเองก็ไม่เปิดโอกาสให้นางปฏิเสธด้วยชีวิตหลังแต่งงานนอกห้องยกให้นางเป็นใหญ่ส่วนในห้องสามีต้องเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว อีกฟากฝั่งหนึ่งของเมืองหลวงอักษรมงคลคู่กับผ้าไหมสีแดงประดับประดาไปทั่วจวนไม่ต่างจากจวนซ่งโหประตูไม้บานใหญ่ถูกผลักเปิดเผยให้เห็นเจ้าสาวบนเตียงหลังกว้าง อู่ซั่วหยางในชุดแต่งงานสีแดงปักลายมังกรห้าเล็บ สาวเท้าเข้ามาในห้องด้วยใบหน้าเรียบเฉย รับคันชั่งจากคนนำโชคที่กรมพิธีการจัดหามาให้ สีหน้าไร้ความรู้สึกเลือนหายตามการร่วงหล่นของผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว ยามเกาซีเหมิงช้อนตาขึ้น จึงเห็นเพียงความอบอุ่นอ่อนโยนของอู่ซั่วหยาง หาได้รับรู้ความเย็นชาที่อีกฝ่ายกักเก็บไว้ในส่วนลึกไม่ ท่านอ๋อง เกาซีเหมิงเอ่ยเรียกพระสวามีเสียงอ่อนหวาน ก้มหน้าเอียงอาย ตามประสาหญิงสาวที่เพิ่งผ่านพิธีแต่งงาน ท่าทางเช่นนี้หากเป็นเจ้าบ่าวคนอื่น คงรู้สึกอยากรักถนอมตลอดไป น่าเสียดายที่เจ้าบ่าวของนางคืออู่ซั่วหยาง บุรุษที่เห็นนางเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง อู่ซั่วหยางระบายยิ้ม ยื่นสุรามงคลส่งให้เกาซีเหมิง ขั้นตอนการดื่มสุรามงคลเป็นไปอย่างราบรื่น กระทั่งถึงขั้นตอนสามีภรรยาร่วมผูกผม ทันใดนั้นเจ้าบ่าวกลับลุกขึ้น ส่งผลให้คนที่อยู่ในห้องต่างมองมาที่เขาอย่างพร้อมเพรียง ในใจแต่ละคนมีเพียงคำถามเดียว นั่นคือเกิดอะไรขึ้น วันนี้แขกเหรื่อมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ข้าที่เป็นเจ้าบ่าวไม่ควรรั้งอยู่ในห้องหอนาน อย่างไรเสียก็กราบไหว้ฟ้าดิน เป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนผูกผมไว้ค่อยทำกันภายหลังเถิด ชี้แจงจบ หันมาส่งสายตาลึกซึ้งให้เกาซีเหมิง ประทับจุมพิษบนหน้าผากเกลี้ยงเกาดุจแมลงปอแตะผิวน้ำ ข้ารีบไปต้อนรับแขกก่อน พระชายาเห็นว่าอย่างไร ถูกพระสวามีแสดงความรักใคร่ต่อหน้าผู้คนเช่นนี้ นอกจากพยักหน้ารับด้วยความเขินอาย เกาซีเหมิงยังจะทำอะไรได้อีก หากนางเฉลียวใจสักนิด คงเห็นถึงความผิดปกติ สามีภรรยาร่วมผูกผม แสดงถึงคำมั่นสัญญาว่าจะอยู่ร่วมกันจนแก่เฒ่า หนึ่งชีวิตของคนจึงสามารถทำได้เพียงครั้งเดียว หากไม่ทำ นั่นย่อมแสดงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้คิดอยู่กับอีกฝ่ายจนแก่เฒ่า เฉกที่อู่ซั่วหยางกำลังทำกับเกาซีเหมิงในตอนนี้ ภายหลังค่อยทำ ถึงเวลาคงมีเหตุผลสารพัดในการเลื่อนออกไป ออกจากห้องหอมาแล้ว อู่ซั่วหยางไม่ได้รีบร้อนกลับเข้างานไปต้อนรับแขกตามที่ได้บอกเกาซีเหมิง เขายืนอยู่กลางลานกว้างของเรือนชั้นใน ทอดสายตาไปยังทิศทางอันเป็นที่ตั้งของจวนตระกูลซ่ง ท่านอ๋อง เฉาเฉวียนสาวเท้าเข้ามาหยุดเบื้องหลังผู้เป็นนาย ไม่ได้กล่าวแสดงความยินดีเนื่องในวันมงคล ด้วยรู้ดีว่าในใจผู้เป็นนายไม่ได้รู้สึกอะไรต่อการแต่งงานครั้งนี้ ทุกอย่างเป็นเพียงบันไดที่ใช้เหยียบย่ำขึ้นสู่จุดสูงสุด สายตาอู่ซั่วหยางยังคงอยู่ที่เดิม กลางอกปวดแปรบ ยามนึกถึงหลิวหมิงยวนที่เวลานี้ได้กลายเป็นภรรยาของผู้อื่นไปแล้ว สมรสพระราชทานมีเพียงโอรสสวรรค์เท่านั้นที่ยกเลิกได้ ซึ่งท่านอ๋องมิใช่ ถ้อยคำประโยคสุดท้ายที่หลิวหมิงยวนทิ้งไว้ให้ก่อนจากในวันนั้นไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำ ใช่แล้ว นางพูดถูก มีเพียงโอรสสวรรค์ที่สามารถชี้ชะตาชีวิตผู้คน ตอนนี้เขายกเลิกงานแต่งงานของนางไม่ได้ แต่อีกไม่นานเขาจะทำให้นางหย่าร้าง จากนั้นแต่งตั้งขึ้นเป็นฮองเฮา เป็นสตรีที่ต้องร่วมฝังร่าง กระทั่งสิ้นใจตายก็ไม่มีวันแยกจาก ทุกอย่างเรียบร้อยหรือไม่ อู่ซั่วหยางถอนสายตามุ่งมั่นกับ หมุนตัวมาหาเฉาเฉียน แววตาสงบนิ่งมีระลอกคลื่นเบาบางซ่อนอยู่ เรียบร้อยพะยะค่ะ รอเพียงคำสั่งท่านอ๋อง ดี น้ำเสียงอู่ซั่วหยางหนักแน่นทรงพลัง กลิ่นอายเหี้ยมเกรียมโอบล้อมร่าง คืนนี้ข้าจะไปด้วยตนเอง เฉาเฉียนตกตะลึง ในดวงตาปรากฏความไม่เห็นด้วย ท่านอ๋อง เจ้าบ่าวหายตัวไป ไม่ยอมเข้าหอในคืนแต่งงาน ความรู้สึกของเจ้าสาวจะย่ำแย่เพียงใด อย่างไรเสียคุณหนูเกาก็แต่งเข้ามาแล้ว ทำนางเสียน้ำตาตั้งแต่ค่ำคืนแรก กระหม่อมเห็นว่าไม่เหมาะสมเท่าใด เบื้องหลังการอภิเษกมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่ หรือท่านอ๋องไม่ต้องการมันแล้ว คุณหนูเกาเป็นบุตรสาวสุดที่รักของท่านอัครเสนาบดี การร่วมมือระหว่างท่านอ๋องกับเขาจะราบรื่นหรือไม่ ยังคงต้องดูความสัมพันธ์หลังแต่งงานของท่านอ๋องกับคุณหนูเกา อู่ซั่วหยางปัดหิมะที่เกาะตามไหล่และชายเสื้ออย่างไม่ใส่ใจ ก็แค่เข้าหอมิใช่หรือ ในเมื่อมันสำคัญกับเกาซีเหมิงนัก ข้าก็จะให้นาง สตรีอ่อนแอคนหนึ่งคงไม่มีแรงถึงขั้นเข้าหอกับข้าได้ทั้งคืนกระมัง เฉาเฉียนอ้าปากตาค้าง ไม่คาดคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้จะได้ยินถ้อยคำหยาบโล้นจากปากผู้เป็นนาย อู่ซั่วหยางยื่นมือดันปลายคางเฉาเฉียน ให้ปากที่อ้ากว้างของเขาปิดสนิท เปลี่ยนหัวข้อสนทนากลับไปที่เรื่องแรก ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง ในเมื่อเกาซีเหมิงอยากได้ เขาก็จะให้ตามที่นางร้องขอ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยผ่านสตรีเสียหน่อย เพิ่มนางเข้าไปอีกคน สำหรับเขาถือเป็นกำไรไม่ขาดทุน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ